สุดฮือฮา ทูน หิรัญทรัพย์ รักกลางกอง คบสาวในวงการอายุห่าง 20 ปี เผยชื่ออักษรย่อ ลูกรู้แล้ว เปิดรักครั้งใหม่พระเอกในตำนาน สร้างความฮือฮา ทูน หิรัญทรัพย์ รับคบสาวสวยในวงการอายุน้อยกว่า 20 ปี เผยอักษรย่อเค ลุ้นเปิดตัว ทูน หิรัญทรัพย์ นักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถในวัย 66 ปี สร้างความเซอร์ไพรส์ ออกมาเปิดใจถึงรักครั้งใหม่ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ยอมรับว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับสาวสวยคนหนึ่งจริง อายุห่างกัน 20 ปี โดยสาวคนนี้อยู่ทั้งในและนอกวงการ มีอักษรย่อตัว K เป็นชื่อเล่น ถามว่าอยู่ช่องไหน อดีตพระเอกในตำนานบอกว่าเขาอิสระเป็นฟรีแลนซ์ จะบอกว่าเขาไม่ใช่คนสวยอะไรมาก สวยที่ใจ เขาเป็นคนที่คุยสนุก เพราะเราเป็นคนที่ทำงาน บางทีก็เครียด เขาก็พยายามคุยกับเราให้ผ่อนคลาย เจอกันที่กองถ่าย คุยกันมาประมาณ 4 ปีแล้ว แต่ลูกไม่เคยเจอเลย เป็นห่วงความรู้สึกของลูกเขาด้วย เขาอาจจะคิดว่ามีแล้วเดี๋ยวมาแย่งความรักของเขาไปหรือเปล่า สุดท้ายอยากบอกกับน้องเขาว่าเราคบกันมานาน เราก็คิดว่าเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักกัน มาเป็นเพื่อนที่รู้ใจกัน ดูแลซึ่งกันและกัน ผมก็คิดว่าคงไม่ช้าไม่นานหรอกคงจะปิดไม่มิด ยังไงก็ขึ้นอยู่กับน้องเขานะว่าจะพร้อมเมื่อไหร่ ขณะที่น้ำตาลลูกสาวมาร่วมในรายการด้วย ก็ถึงกับนั่งยิ้มกับรักครั้งใหม่ของคุณพ่อ พร้อมทั้งบอกรู้เรื่องหมดเลย มีสายสืบของตัวเองเหมือนกัน จนพ่อตกใจรู้ว่าได้ยังไง ลูกสาวบอกด้วยว่าถ้าพ่อมีความสุขก็ดี ถ้าไม่มีภัยร้ายอะไร ขณะที่พิธีกรต่างก็คาดเดาชื่อเล่นตัวเค ทั้งเก๋กิ๊กต่างๆนานา พร้อมบอกติดตลกว่าเดี๋ยวเราไปตามหาว่าเป็นใครกัน สาวเล่นละครเรื่องเดียวกับพี่บ๊อบ ชื่อเล่นเค อายุน้อยกว่า 20 ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด